สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ทรงทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันในทุกๆวันกับช่วงเวลาเช่นเดียวกันนี้ เรื่องราวทางด้านงานเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆเช้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงแรกนำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ เดินทางไปที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเรื่องราวของการจัดพื้นที่โซนนิ่งค่ะ โครงการที่เรียกได้ว่าเป็นการปลูกอ้อยนะคะ แทนข้าวค่ะจำนวน 800,000 ไร่ ติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ หลังรัฐบาลเดินหน้าจัดโซนนิ่งทำโครงการปลูกอ้อยโรงงานแทนข้าว 800,000 ไร่ ในพื้นที่รัศมี 50 กิโลเมตรจากโรงงานน้ำตาล 33 จังหวัด ซึ่งเปิดให้เกษตรกรลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นนายอภิชาติจงสกุล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่า เนื่องจากสถานการณ์ข้าวมีปัญหา ปริมาณผลผลิตกับสต็อกภายในประเทศมีมาก รัฐจึงหาแนวทางแก้ปัญหาดังกล่าว ด้วยการจัดโซนนิ่งปลูกพืชที่เหมาะสม โดยใช้ข้อมูลสภาพดินเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสิน เพื่อให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ไม่เหมาะกับการทำนาข้าวมีรายได้เพิ่มขึ้น หันมาร่วมโครงการปลูกอ้อยโรงงานแทนข้าว ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐจัดให้ในขณะที่อ้อยมีแนวโน้มดี พอประเทศบราซิล ซึ่งปลูกอ้อยมากเริ่มมีปัญหา ประกอบกับน้ำตาลในตลาดโลกเริ่มมีราคาสูงขึ้น และประเทศไทยมีโรงงานน้ำตาล 50 แห่ง ในจำนวนนี้ 20 แห่งไม่สามารถเดินเครื่องได้เต็มกำลัง เนื่องจากมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะส่งป้อนข้อมูลกระบวนการผลิต ดังนั้นการปลูกอ้อยจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ส่วนการตัดสินใจขึ้นอยู่กับเกษตรกร ภาครัฐเพียงแค่เสนอทางเลือก โดยล่าสุดหลังปิดโครงการมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 61,291 ราย คิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด 562,242 ไร่ สำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ เอาใจช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการจัดโซนนิ่งค่ะ ก็จะทำให้เกษตรกรสร้างรายได้เพิ่มเติม และสามารถปลูกพืชได้ตามความต้องการอีกด้วยนะคะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 2 กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของความสามารถของคนไทย เดินทางไปถึงประเทศเกาหลีค่ะ น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้ค่ะ คนไทยได้เฮอีกครั้งเมื่อสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติวช.นำผลงานวิจัยไทยบุกแดนกิมจิ สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศจากงาน Seoul International Invention Fair 2013 นายแพทย์สุทธิพร จิตมิตรภาพ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเปิดเผยว่า หลังจากประเทศไทยได้รับคัดเลือกผลงานนวัตกรรม คิดค้นโดยนักวิจัยไทย 47 ชิ้น เพื่อร่วมแสดงในงาน SIIF 2013 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมี 31 ประเทศ ร่วมส่งผลงานเข้าร่วมโครงการจำนวน 710 ชิ้น ปรากฏว่าแผ่นเนื้อเยื่อปิดแผลจากโปรตีนกาวไหมของทางด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดร.พรอนงค์ อารามวิทย์ ภาควิชาเภสัชกรรมปฏิบัติ คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลที่ 1 และรางวัล Special Award ไต้หวัน Invention Association ควบคู่มาด้วย ไหมสายพันธุ์ไทยนอกจากจะนำมาทำเสื้อผ้าทำเครื่องสำอางได้แล้ว จากการศึกษาเราพบว่าหลังจากชาวบ้านต้มลังไหมเพื่อเอาไปสาวทำเส้นไหม น้ำต้มที่ใช้มักจะถูกเททิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งนี้ในน้ำนั้นเต็มไปด้วยสารช่วยชะลอคอลลาเจนในร่างกายมนุษย์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทีมงานวิจัยจึงเริ่มทำการคัดเลือกสายพันธุ์ไหม 400 สายพันธุ์มาทำการศึกษาปรากฏว่าน้ำต้มไหมไทยสายพันธุ์จุน 1/1 มีคุณสมบัติกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้สูงที่สุดและไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ แสดงความยินดีกับทีมงานนักวิจัยไทยด้วยนะคะที่คว้ารางวัลที่ 1 ในงานดังกล่าวนำมาฝากคนไทยได้อย่างชื่นมื่นเลยนะคะเดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างค่ะเป็นในเรื่องราวของพืชสวนจังหวัดกระบี่ค่ะก็มีการเตรียมเพาะพืชพันธุ์นะคะจำนวนกว่า 60,000 ต้นนะคะเพาะให้กับเกษตรกรนะคะหลังช่วงหน้าแล้งติดตามได้ในข่าวสุดท้ายค่ะ พืชสวนกระบี่เตรียมเพาะพันธุ์พืชผักผลไม้ 12 ชนิดแจกประชาชนช่วงหน้าแล้ง 60,000 กว่าต้นใน 5 จังหวัดและเปิดให้ความรู้แก่เกษตรกรเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมนายสมชายบริพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่กล่าวว่าขณะนี้ทางสวนได้มีการเตรียมการเพาะพันธุ์พืชผักผลไม้รวม 12 ชนิดเพื่อนำการแจกจ่ายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งซึ่งจะมีความเหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่ประกอบด้วยมะพร้าวอ่อนพริกขี้หนูมะละกอมะเขือเนียงตะลิงปิงทำมังมะนาวก้อนเห็ดผักหวานบ้านและพืชสมุนไพรรวมแล้วจำนวน 62,000 ต้นสำหรับพืชผักผลไม้เหล่านี้ทางศูนย์ซึ่งมีพื้นที่การรับผิดชอบ 5 จังหวัดคือพัทลุงตรังกระบี่พังงาและภูเก็ตจะนำไปแจกจ่ายในโครงการโดยเฉพาะการออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนซึ่งสามารถเดินทางมารับได้ที่ศูนย์ นอกจากนั้นทางศูนย์ยังได้เปิดให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจปลูกพืชผักเหล่านี้เพื่อจะนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตและการประกอบอาชีพต่อไป พืชทั้ง 12 ชนิดนะคะจำนวน 62,000 กว่าต้นค่ะจะถูกแจกจ่ายให้นะคะกับเกษตรกรใน 5 จังหวัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพัทลุงตรังกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตนะคะเพื่อนำไปเข้าโครงการแล้วก็ปลูกต่อไปค่ะเรื่องราวโครงการดีๆเช่นนี้นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการเกษตรกรออนไลน์ขอบคุณข้อมูลค่ะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะเช่นเคยนะคะช่วงนี้เรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมในวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของเครื่องล้างปลาสลิดค่ะน่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับในเรื่องนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันและที่สำคัญมีผู้รู้อยู่ในสายรอเราอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับชื่อกฤษณพันธ์จ้อยประจิตนะครับชื่อเล่นชื่ออู๋ครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณอูนะคะ ค่ะคุณอูคะตอนนี้คุณอูอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะคุณอูคะขออนุญาตถามอย่างนี้เลยว่าเครื่องล้างปลาสลิดเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
จริงๆแล้วคือในจังหวัดสมุทรปราการหรือว่า ในที่ที่ผมอยู่อะครับก็มีชื่อเสียงทางด้านปลาสลิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็คือปลาสลิดบางบ่อนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นที่มาที่จะ ประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาครับ
อืมเครื่องนี้คุณอูเป็นผู้ประดิษฐ์เองหรือว่าร่วมกับใครหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับคืออันนี้เป็นที่จริงแล้วมันเป็นผลงานทีสิสนะครับที่ทำตอนจบ
อ๋อก็เลยสร้างเป็นเครื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะใช้ระยะเวลาในการสร้างแล้วก็การพัฒนานานแค่ไหนคะ
จริงๆก็ประมาณหนึ่งเทอมอะครับที่เรียนแต่ว่าจริงๆในการทำก็น่าจะประมาณ ถ้าเกิดคนรวมค้นคว้าแล้วก็ประมาณ2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ก็คือใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนรวมทั้งหมดในรวมทั้งการประดิษฐ์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะคุณอูคะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของเครื่องนี้การเครื่องนี้เขามีโครงสร้างยังไงบ้างคะ
โครงสร้างของเครื่องนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับเพราะป้องกันสนิม แล้วก็มีตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวขับเคลื่อนในการทำความสะอาดทำในการทำในการล้างตัวปลาสลิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ลักษณะการทำงาน
ที่หลักๆลักษณะการทำของการทำงานก็จะเป็นคล้ายๆ
ค่ะ
คล้ายๆกับเครื่องซักผ้าเลยครับแต่ว่าเราก็จะดัดแปลงมาใช้สำหรับปลาตัวปลาสลิด ก็คือขั้นตอนง่ายๆก็คือเอาใส่น้ำแล้วก็ใส่ปลาเข้าไปแล้วก็มีตั้ง จำนวนเวลาในการล้างแล้วก็จำนวน แล้วก็ความเร็วในการที่จะทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ ก็คือเวลาที่ใส่ปลาเข้าไปแล้วเราสามารถตั้งในเรื่องของความต้องการของผู้ใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่สามารถตั้งได้เลยครับ
ค่ะแล้วตัวเครื่องนี้เขามีจุดเด่นยังไงบ้างคะคุณอู๋คะ
ก็คือตัวเครื่องมีความทนทานแข็งแรงสามารถใช้ได้ ค่อนข้างแบบเป็นหลายปีเลยครับเพราะว่าเป็นสแตนเลส แล้วก็สามารถล้างได้ในปริมาณที่ค่อนข้างแบบเยอะหลายกิโลครับ
อืมทีนี้พอพูดถึงปริมาณที่เยอะหลายกิโลแสดงว่าตัวเครื่องนี่มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ไหมคะหรือขนาดประมาณไหนคะ
ขนาดประมาณ ประมาณ100เซนได้ครับคือความกว้างของตัวเครื่องครับประมาณ100เซน
ค่ะ
อืมประมาณนั้นแล้วก็จะแบบมันจะมีใช่ประมาณ100เซน
ค่ะ
กว้างคูณประมาณ100คูณ100อะครับประมาณ
อ๋อ100เซนนี่เดี๋ยวนะเอื้องขออนุญาตประมาณสักหนึ่งเมตรไหมคะ
ใช่ครับประมาณหนึ่งเมตร
ก็น่าจะประมาณเท่ากับน้องเอื้องยืนอยู่แล้วเท่าหน้าอกเอื้องว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อโอเคทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมบอกว่าตัวเครื่องนี้ที่คุณอู๋บอกว่ามันล้างได้หลายกิโลแสดงว่าตัวถังมันค่อนข้างที่จะใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับค่อนข้างใหญ่
ก็ประมาณไซส์ประมาณเท่าไหร่คะถ้ารวมกับอันนี้แล้วหรือว่า100เซนติเมตรเหมือนที่คุณอูบอก
ใช่ใช่มันรวมอันนี้คือขนาดของภายนอกอะครับทั้งหมดแล้วเราก็จะมีใช่เราก็จะมีตัวถังตรงกลางอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีฝาปิดแล้วก็มีตัวตะกร้าสำหรับใส่
ตัว
ปลาด้วยอะไรเงี้ยครับอยู่ในนั้น
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆเครื่องซักผ้าเลยที่คุณอู๋บอกเลยเหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆคล้ายๆคือเรานำหลักการของตัวเครื่องซักผ้ามาใช้อะครับ
ค่ะอ๋อแล้วลักษณะการหมุนการล้างของเขาล่ะคะเป็นการหมุนในลักษณะรูปแบบไหนคะ
คล้ายๆกับเครื่องซักผ้าแต่ว่าเราจะนำการคำนวณ การหมุนมาจากการล้างของมือคนก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มาคำนวณมอเตอร์เพื่อที่จะได้ความเร็วในการที่จะ ล้างปลาเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อปลาตัวปลาช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของการหมุนเป็นทางเดียวครับแล้วก็เป็นสลับอะครับซ้ายขวา
ค่ะ
สลับ
อ๋อก่อนที่จะนำปลาตัวปลาสลิดลงมาที่ตัวถังเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงก่อนไหมคะ
ก็คือ ลูกค้าหรือผู้ที่ใช้งานของเครื่องเนี้ยก็คือ ทำการขอดเกล็ดหรือทำปลาได้ตามปกติอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ต้องเอาเครื่องในอะไรเงี้ยออกเลยก็ ขอดเกล็ดอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ในเครื่องได้เลยครับ
อ๋อ ตัวล้างตัวนี้แสดงว่าจะล้างในเรื่องของลักษณะการทำความสะอาดตัวปลาก่อนที่จะผ่านขั้นตอนต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ทีนี้ตัวเครื่องตัวนี้อย่างที่คุณอู๋บอกว่าเราต้องใส่ปริมาณน้ำลงไปเรามีการกะปริมาณน้ำไหมคะหรือมีเกณฑ์ในการวัดไหมคะว่าต้องเยอะแค่ไหน
ที่จริงในตัวเครื่องเราจะเขียนกำหนดระยะกำหนดขนาดปริมาณที่ชัดเจนแน่นอนไว้ที่ตัวเครื่องแล้วครับว่าถ้าเกิดปลาประมาณ1 ถึง 5 กิโลต้องใช้น้ำประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเราจะมีกำหนดไว้ แล้วแต่ว่าตอนนี้คือแบบไม่แน่ใจว่าตัว
ค่ะ
ตอนนี้ เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะมี limit ของความจุสูงสุดไว้ให้อยู่แล้วถ้าเกิดแบบมันเกินจากนี้น้ำก็จะล้นออกเองอะไรเงี้ยครับคือจำนวนปลาจำนวนกิโลปลาที่เราสามารถใช้ได้สูงสุดก็คือ20กิโลอะครับ
อืม ค่ะอ๋อ ก็คือก่อนหน้าที่คุณอู๋ทำมีการวิเคราะห์ในเรื่องราวของข้อมูลปริมาณน้ำกับตัวปลาไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะเราต้องคำนวณมอเตอร์ในการหมุนด้วยว่า
อืม
มอเตอร์เท่านี้จำนวนปลาเท่านี้นี่แล้วเกิด
อืม
ใช้ความเร็วเท่าไหร่ปลาเนื้อปลาจะออกมาสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยช้ำอะไรเงี้ยครับ
อืมทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของความสะอาดเวลาที่เราความสะอาดแล้วก็รอยช้ำแสดงว่าเวลาที่เราใส่ปลาลงไปหยิบออกมาปุ๊บทุกอย่างจะสะอาดคลีนหมดเลยรอยช้ำก็ไม่มีอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ ค่ะก็คือเรียกว่ามันคลีนหมดเลยเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใส่ปลาลงไปสามารถนำไปตากต่อได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะคุณอูคะเดี๋ยวช่วงนี้น้องเอื้องรบกวนคุณอูถือสายรอสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักเบรกกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในเรื่องราวของเครื่องล้างปลาสลิดกันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะพูดคุยกันต่อนะคะหลังจากที่ช่วงที่แล้วนะคะคุณอู๋เล่าให้ฟังในเรื่องราวของเครื่องล้างปลาสลิดทำความรู้จักทั้งโครงสร้างหลักการทำงานแล้วก็วิธีการเขาไปแล้วเรียบร้อยเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากจะลองใช้เครื่องล้างปลาสลิดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องราวของการล้างบอกว่าแหมกำลังคนไม่พออยากจะลองใช้เครื่องนี้ดูบ้างก็สามารถที่จะติดต่อได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้มีคำถามต่อมาค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะเครื่องนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ช่วงที่แล้วพูดคุยกันไปแล้วในข้อดีแต่ว่าพูดถึงในเรื่องราวของข้อจำกัดกันบ้างว่าข้อจำกัดของเครื่องนี้มีหรือไม่นะคะเดี๋ยวสอบถามคุณอู๋กันต่อเลยค่ะคุณอู๋อยู่ในสายนะคะ
ครับ
ค่ะคุณอู๋คะรบกวนถามนิดนึงช่วงที่แล้วคุณอู๋เล่าให้เราฟังในเรื่องของข้อดีเขาไปแล้วแล้วในเครื่องนี้เขามีข้อจำกัดหรือว่าข้อด้อยบ้างไหมคะว่าข้อจำกัดห้ามใช้ยังไงมีส่วนบ้างไหมคะคุณอู๋
ข้อจำกัด จริงๆอาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราจำกัดไว้แค่20กิโลอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดในอุตสาหกรรมที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยบางทีอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการรองรับของตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ก็คือเป็นปริมาณของตัวปลาแล้วก็สิ่งที่จะใส่ลงไป
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อคุณอู
อาจจะเป็นตรงนั้น
ค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปที่ตัวเครื่องนิดนึงกระแสไฟหรือปริมาณพลังงานที่เราจะใช้กับตัวเครื่องนี้เป็นปริมาณกระแสไฟหรือพลังงานอย่างไรคะ
ก็คือสามารถใช้ไฟบ้านได้เลยเหมือนที่เรียนไปก่อนหน้านั้นว่าเครื่องนี้ มีลักษณะการใช้งานเหมือนกับเครื่องซักผ้าครับคือสามารถใช้งานแล้วก็พลังงานไฟก็
อ๋อ
ประมาณกับเครื่องซักผ้าได้เลยอะครับ
อืมแล้วก็ตัวถังนี่ก็คือถ้าเกิดต้องการเพิ่มขนาดก็คือสามารถขยายขนาดได้ใช่ไหมคะ
ขยายได้แต่ว่าก็ต้องขยายตัวโครงข้างนอกด้วยอะครับเพื่อที่จะเป็นตัวที่จะ
อืม
ยึดแล้วก็รองรับตัวถังที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมในเรื่องราวของรายละเอียดการต่อยอดมีแผนจะขยายงานหรือว่าต่อยอดงานชิ้นนี้ในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
ที่จริงตัวนี้คือตัวที่เป็นโมเดลอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ที่จริงเราอยากจะ เปลี่ยนชื่อมันเป็นเครื่องล้างอาหารสด
อืม
ในอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับเพื่อจะสามารถล้างที่จริงเครื่องนี้ก็ล้างได้คืออยากสามารถรองรับในการล้างผลไม้ล้างผักแล้วก็ล้างเนื้อสัตว์ต่างๆให้ได้แบบทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ก็คือสามารถนอกเหนือจากปลาสลิดแล้วยังสามารถล้างพืชผักหรือว่าวัตถุดิบอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ คุณอู๋คะอีกนิดนึงตัวถังตัวนี้เวลาที่เราใส่น้ำเข้าไปแล้วมันมีช่องทางการปล่อยน้ำหรือระบายน้ำออกทางช่องทางไหนคะ
เราจะมีตัว ล็อกใส่สายยางในการปล่อยน้ำออกนะครับ
อ๋อก็คืออยู่
ใช่
บริเวณด้านล่างของเครื่องเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ใช่ครับอยู่ด้านล่างของเครื่องครับเป็นสาย
อืม
ยางสำหรับปล่อยน้ำออก
ค่ะ
ใช่
ก็คือสามารถนำน้ำเข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็ที่สำคัญทำให้พืชแล้วก็วัตถุดิบที่เข้าไปไม่ช้ำด้วย
ใช่ครับเพราะเรามีตัวตะกร้ารองรับในการใน
อ๋อ
ตัวผลิตภัณฑ์เอ้ยในตัวปลา
ค่ะ ค่ะ
อยู่แล้วอะครับ
ค่ะ ระยะเวลาในการเดินเครื่องในหนึ่งครั้งนี้สามารถเดินเครื่องระยะเวลาต่อกันกี่ชั่วโมงคะคุณอูคะ
ที่จริง ได้ประมาณ3-4 ชั่วโมงนะเพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านี้อาจจะทำให้มอเตอร์ร้อนหรือเกินไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรจะทำนานเกินกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืมในหนึ่งรอบการทำความสะอาดนี่ช่วงเวลาเท่าไหร่คะคุณอูคะ
ในหนึ่งรอบจริงๆเรามีสามารถกำหนดระยะเวลาของในการทำความสะอาดตัวปลาได้ครับเพราะในตัว
ค่ะ
เครื่องของเรามี ให้ตั้งเวลาครับว่า แล้วแต่ความเหมาะสมของผู้ใช้อะครับว่าต้องการที่จะใช้งานในปริมาณเวลาเท่าไหร่เนี่ยครับ
อืม อืมค่ะ
สามารถกำหนดเวลาได้เองเลย
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับปริมาณของปลาอะไรเงี้ยด้วยครับ
อ๋อคุณอูคะแล้วในปัจจุบันนี้มีหน่วยงานไหนหรือว่าเชิงอุตสาหกรรมเข้ามาติดต่อบ้างหรือยังคะคุณอูคะ
ถ้าเกิดในเชิงอุตสาหกรรมแบบยังไม่มีแบบมาจริงจังแต่ว่ามีแต่เป็นลูกค้าที่ติดต่อมาเองโดยตรงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำเครื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือติดต่อในลักษณะต้องการที่จะให้ประดิษฐ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตัวงานเคยไปโชว์หรือประกวด showcase ที่ไหนบ้างไหมคะหรือนำไปให้องค์กรไหนใช้ไหมคะ
เคยไปโชว์ในงาน วันนักประดิษฐ์แห่งชาตินะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ที่เมืองทองธานี
ค่ะ
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณอูคะ
อ๋อก็ได้รับความสนใจ ค่อนข้างดีอะครับเพราะว่า มันเป็นคือเครื่องเนี้ยเหมือนอย่างที่บอกที่ว่าสามารถ ล้าง ทั้งอาหารสดได้ทั้งผักผลไม้อะไรเงี้ยคือนอกเหนือจากปลาสลิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้รับความสนใจจาก บุคคลที่สนใจมากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคุณอูคะตัวที่คุณอูแจ้งไว้ว่าสามารถล้าง พวกพืชผักชนิดอื่นได้เวลาล้างมาแล้วเนี่ยผลที่ได้ใกล้เคียงกันไหมคะเหมือนกับคนล้างไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ที่อาจจะบอกว่า ใกล้เคียงหรือดีกว่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันด้วยความที่
อืม
เป็นตัวเครื่องอัตโนมัติอยู่แล้วอะครับคือและได้ด้วยระบบน้ำหมุนสลับอะครับคือหมุนซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้สามารถล้างได้แบบดีกว่ามือคนแล้วว่าปริมาณคือถ้าเกิดมือคนอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้ำหนักหรือว่าบางทีมันอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าด้วยปริด้วยเป็นเครื่องจักรสามารถล้างได้แบบ
อ๋อ
เท่ากันในปริมาณที่แบบในการหมุนอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่ามือคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคุณอูคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังดูแล้วสนใจแหมอยากจะศึกษาเพิ่มเติมหรือได้ข้อมูลเพิ่มเติมจะต้องทำยังไงคะติดต่ออย่างไรเอ่ย
ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ส่วนตัวโดยตรงได้เลยอะครับ
ค่ะ รบกวนแจ้งเบอร์โทรด้วยค่ะ
เบอร์ เบอร์081ครับ
ค่ะ
701
ค่ะ
3477ครับ
ค่ะ 0817013477 ติดต่อคุณอูได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะคุณอูคะสุดท้ายแล้วอยากจะให้คุณอูช่วยฝากถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้แล้วก็ฝากถึงผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
ก็ เครื่องนี้ก็คือเป็นเครื่องที่สามารถ ล้างอาหารสดพูดรวมๆก็คืออาหารสดได้ค่อนข้างดีเลยถ้าเกิด ผู้ที่ประกอบ กิจการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่า ทำปลาสลิดโดยตรงอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้เพราะว่าช่วย ลด แรงที่จะใช้ลดต้นทุนในการที่จะทำอะไรเงี้ยได้ดีกว่าที่จะใช้คนทำอะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสำหรับผู้ที่สนใจนะคะหรือว่าผู้ประกอบการสามารถติดต่อคุณอูได้เลย
ครับ
ค่ะคุณอูคะวันนี้ขอบคุณนะคะในเรื่องราวของข้อมูลถ้าโอกาสหน้ามีเวลาหรือว่างานวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งนี้นะคะน้องเอื้องขออนุญาตสัมภาษณ์คุณอูอีกสักทีนะคะ
ได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอูมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทางด้านคุณอูนะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจค่ะขออนุญาตทวนในเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้คุณอูอีกสักทีนะคะ081ค่ะ701 3477 081 701 3477 ตามที่คุณอูได้เรียนไว้นะคะว่าตัวเครื่องนี้ไม่ใช่แค่สำหรับการล้างปลาสลิดเท่านั้นนะคะผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารสดทั่วไปคุณอูบอกว่าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันแล้วก็สามารถทำได้ประหยัดเวลาทุ่นแรงคนนอกจากนี้นะคะคุณอูยังบอกอีกว่าในเครื่องนี้นะคะช่วยในเรื่องของ พืชผักเนี่ยไม่ช้ำแล้วก็มีในเรื่องราวของความสดเนี่ยยังคงอยู่อีกด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจหรือหน่วยงานองค์กรไหนนะคะสนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้หรือศึกษาเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณอูแจ้งไว้บางท่านบอกว่าแหมช่อเอื้องตัวปลาสลิดเนี่ยนะคะเวลาที่ต้องการที่จะล้างเนี่ยต้องใช้เวลาหรือว่าต้องเสียเวลามากมายตัวปลาสลิดก็สามารถใช้ได้หรือแม้กระทั่งปลาชนิดอื่นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาหารสดทั่วไปพวกผักหรือว่าผลไม้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวดีๆเช่นนี้นำมาฝากคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจยังไงแล้วค่ะติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีอย่างนี้นะคะน่าสนับสนุนนะคะแล้วก็เอาใจช่วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้นะคะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้ช่อเอื้องนำมาฝากคุณผู้ชมได้ทุกๆวันกับรายการเกษตรกรออนไลน์คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทางด้าน MOAC TV ค่ะวันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับเรื่องราวทางด้านการเกษตรเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ